สวัสดีครับผมนายณัฐภัทร ธานินพงศ์รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์สองศูนย์ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ หลักการ ใช้ชีวิตในปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักของ หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักคิดหลัก ยึดซึ่งประกอบไปด้วยสามห่วง สองเงื่อนไขคือ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ความ ความพอประมาณและความมีเหตุผล เงื่อนไขความรู้ เงื่อนไขคุณธรรม หากนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน จะทำให้เป็นคนบุคคล เอ้ย จะทำให้เป็นบุคคลที่อยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข ก่อนเข้าถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่อยู่ในครอบครัวที่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงมาตั้งแต่ยังไม่เข้าใจ หลักปรัชญาของ เศรษฐกิจพอเพียง ครอบครัวของผม มีอาชีพทำ ทำไร่สวนมังคุด และสวนไร่นาข้าวโพดต่างๆ ซึ่งจะต้องมีความขยันและความอดทนอย่างสูง เนื่องจากจะต้องทำให้ทันต่อสภาพพื้นดินฟ้าอากาศของที่บ้านและ และถ้าหากทำไม่ทัน พืช พืชได้ช้าหรือเร็วจนเกินไปก็จะทำให้ไม่ทันฝนหรือได้รับน้ำฝนในปริมาณที่มากเกินไป ต่อการเจริญเติบโตของพืช อาจทำให้ ให้ผลผลิต ที่ไม่ดีเท่าที่ควร ฉะนั้นพ่อกับแม่ของผมจะต้องทำงานแข่งกับเวลาด้วยความขยัน และอดทนดูแลกระทั่งได้เวลาเก็บเกี่ยว หลังจากได้ผลผลิตแล้ว ท่านจะเก็บเมล็ด ต่างๆไว้สำหรับ เป็นพันธุ์ใช้ในปีต่อไป จะได้ไม่ต้องซื้อ ซึ่งในการเก็บเมล็ดพันธุ์ของ การเก็บเมล็ดพันธุ์จะต้องเก็บใน จะต้องเก็บในถังแกลลอน เพื่อ ไม่ให้แมลงไปกัดหรือกินเมล็ดจนไม่สามารถปลูกได้ เป็นการใช้เป็นการใช้ความรู้แบบภูมิปัญญาชาวบ้านแบบง่ายๆของพ่อกับแม่ ซึ่ง เป็นการวางแผนในการลดต้นทุนในปีต่อไป ที่เหลือแม่กับพ่อก็เก็บไปขายผลผลิต เงินที่ได้ มาก็จะแบ่งใช้เป็นส่วนๆ เป็นค่าใช้ในชีวิตประจำวันส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน หากมีความจำเป็นต้องใช้ เช่น ค่ารักษาพยาบาลเวลาคนในครอบครัวเจ็บป่วย ค่าเทอมของลูกๆ และก็ค่ากิน นอกจากทำไร่แล้วพ่อกับแม่ก็ จะ คิดหารายได้เพิ่มให้ได้กับครอบครัวเนื่องจาก ต้องเลี้ยงดูผมกับพี่ ซึ่งอยู่ในวัยศึกษาศึกษาหาความรู้ จึงมีความจำเป็นต้องมีรายได้เพิ่ม เพื่อให้เพียงพอที่จะส่งเสีย ผมกับพี่ให้เรียนจนจบ จึงได้ร่วมกันคิดกันว่าจะทำอาชีพอีกหนึ่งอาชีพ คือการค้าขาย โดยเปิดเป็นร้านค้าเล็กๆ ประจำในหมู่บ้าน ส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่มีความจำเป็นภายในครัวเรือนเช่น น้ำปลา น้ำปลา น้ำตาล ผงซักฟอก สบู่ ยาสีฟัน ต่างๆ เนื่องจากพ่อกับแม่สองคนเป็นผู้ที่มีความประหยัด ทำให้ครอบครัวของผมมีรายได้เพิ่มขึ้นตามที่ตั้งใจไว้ และเพียงพอที่จะส่งเสียให้เราได้เรียนหนังสือในทุกกิจกรรมที่ที่พ่อกับแม่สองคนจะทำให้จะไม่ให้ลืมพวกเราทั้งสามทั้งสองทั้งสองคนได้มีส่วนร่วมด้วย โดยผมเป็นคนสุดท้อง มีหน้าที่ช่วยพ่อในการดูแลสวน ตั้งแต่หยอดเมล็ดข้าวไอ้ตั้งแต่หยอดไอ้ตั้งตั้งแต่ฉีด ฉีดยามังคุดฉีดฉีดนอกจากนี้พ่อกับแม่ก็ไม่ลืมที่จะสอนให้พวกเราทุกคนรู้จักหน้าที่ของตนเอง รู้จักการออม รู้จักประหยัด การเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นที่ลำบากกว่าเรา แต่เราจะต้องไปแต่เราจะต้องไม่เดือดร้อนกับการให้นั้น ไม่ดูถูกคนอื่นด้อยกว่าเรา และอย่าประมาทในการใช้ชีวิต เพื่อชีวิตในวันข้างหน้า จะได้ไม่ลำบากมาก ด้วยเห็นถึงความขยันความตั้งใจของพ่อแม่ในการส่งเสียให้ลูกทุกคนได้เรียนหนังสือ ผมจึงมีความตั้งใจที่จะต้องเรียนให้จบ โดยขั้นแรก ตั้งใจเรียนให้จบชั้นมัธชั้นมหาวิทยาลัย ทั้งสี่ปี และได้ศึกษาต่อจนจบปริญญาโท แต่แต่ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้รู้สึกดีใจในความสำเร็จของผม จึงได้ได้มาเลยจบปริญญา ซึ่งเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าจะไม่คุณพ่อคุณแม่ทำให้พ่อกับแม่ ภาคภูมิใจในตัวของผม สมกับที่สมให้สมกับความหวังที่หวังเอาไว้กับผม เนื่องจากพ่อแม่ต้องการให้ผมได้มีความรู้เพื่อจะไปประกอบอาชีพที่ดี สามารถเลี้ยงตนได้ ก็หวังไว้ในใจว่าผมหวังไว้ว่าท่านต้องการให้ผมได้ความรู้และจะได้ราชการจะได้เป็นที่พึ่งของครอบครัวได้ และแล้วความหวังของท่านของพ่อแม่ก็เป็นจริง ผมสามารถสอบบรรลุ จากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่กิจกรรมการเรียนการสอนส่วนหนึ่ง ถือได้ว่าประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งถึงจะไม่มากเท่าไหร่ที่ควร แต่ก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับผมได้เนื่องจาก เศรษฐกิจพอเพียงมุ่งเน้นให้บุคคลสามารถประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืนและใช้จ่ายอย่างประหยัด อย่างพอเพียง ตามกำลังของเงินบุคคลนั้น โดยปราศจาก การกู้ หรือยืมสิน และถ้ามีเงินเหลือก็แบ่งเก็บออมไว้บางส่วน ช่วยเหลือผู้อื่นบางส่วน และอาจจะใช้จ่ายมาเพื่อปัจจัยเสริมอีกบางส่วนสาเหตุที่ แนวทางการดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ได้ถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางในขณะนี้ เพราะสภาพการดำรงชีวิตของสังคมทุนนิยมในปัจจุบันได้ปลูกฝังสร้างหรือกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายอย่างเกินตัว ในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องหรือเกินกว่าปัจจัยในการดำรงชีวิต เช่น การบริโภคเกินตัว ความบันเทิงหลากหลายรูปแบบ และความสวยงาม การแต่งตัวความ ตามแฟชั่น การพนันหรือเสี่ยงโชค เป็นต้น จนทำให้ไม่มีเงินเพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการเหล่านั้นได้ แนวทางการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงของผมมีอยู่สามสี่มีอยู่สี่ข้อ หนึ่ง เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย สอง ฉลาดซื้อ ฉลาดใช้ ลิสต์รายการของที่จำเป็นต้องซื้อ และเลือกซื้อสินค้าที่คุ้มค่าและมีประโยชน์ สาม จดบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างสม่ำเสมอ สี่ มีเป้าหมายในการออม จากนั้นจึงกำหนดรายจ่ายในแต่ละวัน แล้วจึงประหยัดรายจ่ายด้วยการจ่ายน้อยกว่าหรือเท่ากับเป้าหมายที่ที่กำหนดไว้ และก็เศรษฐกิจพอเพียงที่ตัวผมที่ตัวตัวตัวของผมเริ่มใช้ การนำการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นั้นขั้นแรกต้องยึดหลักพึ่งตนเองคือ พยายามพยายามพึ่งตนเองให้ได้ก่อนในการในแต่ละครอบครัว มีการบริการจัดการอย่างพอดี ประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย สมาชิกในครอบครัวแต่ละคนต้องรู้จักตนเอง เช่น ข้อมูล รายรับรายจ่ายของแต่ละคนในครอบครัว และก็สามารถรักษาระดับการใช้จ่ายของตนไม่ให้เป็นหนี้ และก็รู้จักดึงศักยภาพในตัวเองในเรื่องของปัจจัย สี่ปัจจัยให้ได้ระดับหนึ่ง เพื่อการพัฒนาตนเองให้สามารถอยู่ได้อย่างพอเพียง คือ ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักทางสายกลางให้อยู่ได้อย่างสมบูรณ์ คือ มีความสุขที่แท้จริง ไม่ให้รู้สึกขาดแคลนของ ขาดแคลนสิ่งต่างๆในชีวิต และก็ไม่และ และก็ไม่ไม่ต้องไปเบียดเบียนคนอื่น และก็ดำเนินชีวิตอย่างอย่างกินพอดี และจนไม่ต้องไปเบียดเบียนผู้อื่นหรือเบียดเบียนสิ่งแวดล้อมโดย ยึดหลัก พออยู่พอกินพอใช้ ยึดความประหยัด ตัดทอนค่าใช้จ่าย ลดความฟุ่มเฟือยในการดำรงชีวิต ยึดถือการประกอบอาชีพด้วยความถูกต้องและสุจริต ละเลิกการแข่ง แข่งแย่งแย่งผลประโยชน์และแข่งขันการค้าขาย มุ่งเน้นหาข้าวปลาก่อนมุ่งเน้นหาเงินทองเพื่อให้คนในครอบครัวอิ่มท้อง ทำมาหากินก่อน ทำมาหากินก่อนทำมาค้าขาย ภูมิปัญญาชาวบ้านและที่ดินทำกินคือ ต้นทุนทางสังคม ตั้งสถิติที่มั่นคง ร่างกายที่แข็งแรง ปัญหาที่เฉียบแหลม ปัญญาที่เฉียบแหลม นำความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เพื่อปรับวิถีชีวิตสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และก็ตัวอย่างการใช้เศรษฐกิจพอเพียงมันประยุกต์ในชีวิตประจำวันของผมก็คือ ได้การใช้จ่ายในครอบครัวคือ ในครอบครัวจะมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวัน รวมถึงของตัวผมเองก็จะมีการวางแผน หรือจดบันทึกเพื่อจะได้ทราบว่าในแต่ละวันเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่ ครอบครัวเราใช้จ่ายอะไรบ้างในแต่ละวัน ซึ่งเราจะได้รู้ถึงหลักการในการใช้เงินให้เหมาะสมกับภายในครอบครัว การใช้เงินคือ ตั้งแต่เราได้เงินมาโรงเรียน มาจากพ่อแม่ก็เริ่มวางแผนการใช้เงินในวันนั้นว่าจะต้องใช้จ่ายอะไรบ้าง และเงินส่วนที่เหลือก็ให้เป็นส่วนของเงินเก็บเพื่อนำไปฝากธนาคารหรือนำไปใช้ในยามที่จำเป็นจริงๆ ในยามที่เราเดือดร้อน แล้วก็การในการเลือกซื้อของก็คือ เวลาเราจะเลือกซื้อของชิ้นใดเราก็ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมว่าของสิ่งนั้นเหมาะสมกับของเราหรือเปล่า ราคาเหมาะสมกับราคาเหมาะกับสินค้าหรือไม่ หรือไม่และการนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง และต้องเข้ากับหลักแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงด้วย คือไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย และของซื้อและซื้อของที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น จากการที่ผมได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ท่านต้องให้ทุกคนดำรงได้อยู่พึ่งพาตนเองพออยู่พอกิน ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ทำให้มองเห็นว่าสิ่งที่เราได้ปฏิบัติตนนั้น ทั้งการเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ การเป็นคุณครู การเป็น นี่คือการนำราชกิจไปใช้ เนื่องจากทุกการกระทำของผมจะต้องเริ่มต้นที่เหตุผลและความและมีความพอประมาณในสิ่งที่ทำ และ และสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองได้ โดยอาศัยหลักของความรู้และ และที่สำคัญด้านคุณธรรมที่ผมที่ผมยึดถือและปฏิบัติตนมาโดยตลอด มันเป็นการวางรากฐานนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ ดังนั้นการน้อมนำหลักนำหลักนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านผมใช้อยู่ จึงสามารถไปปรับใช้ได้กับทุกการกระทำทุกสิ่งอย่างที่เราปฏิบัติเพื่อ เพื่อป้องกันไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่เกิดความผิดพลาด ผิดพลาดกับการที่เราใช้ชีวิตอนาคตได้ หากเราผิดพลาดชีวิตในอนาคตของเราก็อาจสูญสิ้นหรือไม่มีผู้คนยอมรับในสังคม เราก็ต้องอย่าทำให้ผิดพลาด วันนี้ผมก็ขอจบการเล่าเรื่องไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ